คุณผู้ชม <laughs> วันนี้เป๊กครับจะพามาอยู่ที่ใช่ หรือไปที่ชอบบ้านที่ใช่ คือที่อยู่อาศัยที่เราจะอยู่สบายใจไปทั้งชีวิตอะเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็เลือกหาบ้านอยู่ ผมก็เช่นกัน คือตอนนี้พอครอบครัวขยายขึ้นมีน้องสเปซขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าเราจะหาบ้านที่มันเหมาะสมกับเรา จริง ๆ แล้วก็อยากจะหาบ้านที่อยู่กลางเมือง ย่าน CBD เป็นย่านเศรษฐกิจทุกอย่างแบบมี facility ครบครันอะคือแป๊บแป๊บแป๊บเข้าห้างได้อะแต่กลางเมืองไม่ว่าจะทั้งสีลม สาทรพระราม4หรือไปบางนาก็ตามอ่ะย่าน CBD อ่ะถ้าบ้านที่ตอบโจทย์เราอ่ะก็ 50-60 ล้านอ่ะพอถ้าจ่ายหนักไปแต่ได้พื้นที่เล็กมันก็เลยรู้สึกไม่คุ้ม วันนี้ SPECSpace ก็เลยลองมาหา Space พื้นที่ที่มันใกล้เคียง New CBD โซนราชพฤกษ์ตอนนี้ไปอยู่ที่โครงการมัณฑนาณราชพฤกษ์ครับ เป็นโครงการใหม่แกะกล่องสไตล์โมเดิร์นจาก Land and House ครับ เราก็ไม่ได้อยู่คนเดียว ครอบครัวมันขยายแล้วก็เลยต้องขออนุญาตพาคุณภรรยามาด้วย เบิร์ดยิ่งใหญ่อลังการ Ladies and gentlemen please welcome คุณนิวนภัสสรแห่งค่าย
นี่แหละ
BBD Entertainment
โอ้ยวันนี้มารายการ Spec Space
โอ้ยโอ้โหช่วยอวยช่วยอินกันด้วย
นี่ตามคุณมาเลยนะคะ เพราะว่าเป็น
นี่คุณตามผมมาเลยเหรอ
ใช่เป็นแฟนคลับของรายการ Spec Space แบบว่าอยากจะหาบ้านที่ใช่ที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฉะนั้นตามคิว Spec Space ต้องพูดว่าตามมาสเปค
อะไร
<laughs> ตอนนี้อยู่ที่บ้านมัณฑนาณราชพฤกษ์ฉะนั้นคุณผู้ชมครับ
อ่ะฮะ
ตามมาสเปค
ตามมา Spec
นี่คือแบบบ้าน Pride C Series ครับ เป็นแบบบ้านโมเดิร์นดีไซน์ล่าสุดของมัณฑนา ที่ Make Design ให้โมเดิร์นตามยุคสมัยมากขึ้น ทั้งภายในภายนอก และก็เพิ่มฟังก์ชันแบบ New Normal Life เข้าไปด้วย และความโมเดิร์นนี้มันก็ยังถูกยกมาตั้งไว้บนถนนราชพฤกษ์ทำเลที่โครงการตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ใกล้กับ Facility ต่างๆ ทั้ง Shopping Mall Community Mall แล้วก็ยังล้อมรอบไปด้วยโรงพยาบาลและโรงเรียนหลายแห่ง เข้าออกเมืองก็ง่ายครับ เพราะใกล้ทั้งถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกและก็ทั้งทางด่วนศรีรัชมี choice ในการเดินทางเยอะเลยครับ เฮ้ย ดูดิ เราจะได้พื้นที่ที่นอกจากพื้นที่สวนรอบๆบ้านแล้ว มันจะเป็นแบบบ้านพูลวิลล่าที่เป็นเหมือนบ้านพักตากอากาศที่เราไม่ต้องไปเที่ยวพัทยาไม่ต้องไปหัวหิน
อ่าฮะ
แต่เรามีอยู่ในบ้านแล้ว สบายมากเลยมีพื้นที่ให้ลูกแล้ว
คือบ้านหลังใหญ่แล้วนะ ถ้าดูด้านข้างคือใหญ่ใหญ่มากอ่ะ
เนาะ
เพราะว่ามีสระว่ายน้ำที่ใหญ่มากแล้วก็สวยโค้งขนาดนี้
เป็นแบบ space มี space แน่นอนและเนี่ยก็คือพื้นที่เนี่ยมันแล้วแต่การออกแบบสระว่ายน้ำเลยคุณจะทำสระว่ายน้ำเล็ก
เออ อือหือ
ๆ ที่มันไม่ต้องเปลืองมากก็ได้สำหรับเป็น pool party เฉยๆหรือจะยกมาเป็นแบบ Infinity Edge Pool แบบนี้
ทำอะไรได้อีกหลัง
ก็สามารถทำได้เพราะจริง
เออ
ๆ ตรงนี้เนี่ยเขาเป็นเหมือนทำด้วยแบบคิวคอน เป็นแบบอิฐมวลเบาเนี่ยมันจะสามารถทุบต่อเติมได้
อือ
ขยายได้ซึ่งเป็นเรื่องดีมากๆ
เยี่ยม
ถ้าต้องการพื้นที่ใช้สอยเพิ่มเติม ปรับตามฟังก์ชันเลย เพราะเขามีคอนเซปต์เหมือนกันเป็นแบบ Design for all member คือการออกแบบเพื่อตอบโจทย์ฟังก์ชันทุกคนในครอบครัว
อืม
แม้จะเป็นครอบครัวขยายเหมือนกัน 3 gen ก็ได้
เลิศ
แต่ตอนนี้แวบมาชมหน้าตาบ้านก่อนเถอะเพราะ
เฮ้ย
ฮะ
รั้วหายไปไหนอะ
พื้นที่เขากว้างมากจนแบบรู้สึกว่าไม่ต้องทำเป็นรั้วก็ได้
อ๋อ
มันเชื่อมโยงแบบมองคลับเฮาส์ก็ได้เชื่อมโยงกับบ้านหลังอื่นก็ได้หรือจริงๆที่เขายังไม่ได้สร้างรั้วคือนี่ก็บ้านตัวอย่างค่ะ
จริงปะเนี่ย อืม <laughs>
ซึ่งนี่คือบ้านนี่ก็เป็นน้ำเต้าปูปลาเห็นไหม
ยัง
บ้านเนี่ยเธอแบบอาจจะไม่ชอบเพราะว่ามันแบบไม่ใช่สายจั่ว
อะไร
ใช่ไหมเธอสายจั่วปะไม่จั่วก็บางทีป๊อกป๊อกไง
ไม่เล่น
<laughs> หมายถึงไม่เล่นไพ่
ไม่เล่นมุกไม่เล่นมุกกับเธอเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> นานๆมาแบบมาปรับมุกกันทีโทษทีนะฮะเห็นแล้วนี่คือหน้าตาบ้านในมุมของ exterior มันคือแนว modern
หน้า modern ให้เข้ากับบ้านทำไง
modern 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 หน้าต้องแบบสมัยใหม่หน่อยเพราะว่ามันจะแบบไม่ได้จั่วเหมือนบ้านสมัยก่อนใช่ไหมบ้านสมัยก่อนแบบบ้านทรงไทยจะเป็นบ้านทรงจั่ว
อืม ใช่สมัยเนี้ยน้อยๆ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไม่ต้องตะโกนเยอะ
ใช่แล้วก็เป็นเหมือนแบบถ้าแบบมันจะเป็นเหลี่ยมๆเป็นบล็อกๆอะเป็นเขาเรียกว่าบ้านกล่องซ่อน
อืม
detail เล็กๆน้อยๆไว้มีพื้นที่บริเวณหน้าบ้านแล้วก็มีพื้นที่จอดรถแล้วก็ถ้าเป็นแบบคอนเซปต์ในการออกแบบของเขาเนี่ยเขาจะใช้
อืม
mood and tone เป็นแบบ greenery design
ยังไง
green and white อ่ะคือทำสีขาวๆตัดกับพื้นที่สีเขียวซึ่งเป็นพื้นที่สวนที่อยู่รอบๆคือมันร่มรื่นมากเลยนะ
อ่าฮะอ๋อ เออก็จริง ค่ะ
green space เป็นที่โอบล้อมอ่ะใกล้ชิดเชื่อมโยงกับธรรมชาติจริงๆแล้วมันจะผ่อนคลายไปทั้งวันเลย
อืม สังเกตจากหน้าบ้านเนี่ยเป็นสิ่งที่นิวชอบมากคือ
นี่ ชอบยังไงอ่ะเธอชอบยังไง
กว้างมากรถของเธอรถของฉันรถของสเปซรถ SUV คันใหญ่ๆเอาไว้แบบไปต่างจังหวัดหรือว่ารถคันเล็กๆเอาไว้แบบขับไปซื้อกับข้าวหน้าบ้านนิวว่าจอดได้เยอะมากเผื่อเพื่อนมาเผื่อพ่อแม่เรามาสัก 4คันถึง6คันก็ได้เต็มที่เลยหน้าบ้านเนี่ย
อ่า อืม อืม ใช่ถ้าอยากจะได้เยอะจริงๆก็400กว่าคันจอดไปเลยทั้งหมู่บ้าน
ไม่ได้
ถ้าขนาดนั้นไปเปิดเต็นท์เถอะถ้ามีรถน้อยสนามบาสหรือเตะบอลกับลูกเป็นห่วงบาสมาแล้วก็เล่นตรงนี้ได้ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเชื่อมโยงก็ได้ฉะนั้นนี่คือบ้านสำหรับครอบครัวขยายจริงถ้า3
โอ้โห ก็ได้ก็ได้
เจนรับรองว่ารองรับได้เต็มที่แน่นอนครับผม
ค่ะข้างในนิวว่าน่าจะอลังการ
เฮ้ยอยากดูข้างในแล้ว
ใช่
พาเลยพาชมเลย
อยากไปดูแล้ว
ตามคิวของ specspace ต้องพูดว่า
ไปสเปค อะไรวะ
ถ้าตามเป๊กไปสเปคอันนั้นตามเป๊กไปสเปคแต่ถ้าเฮ้ยเข้าไปดูบ้านคือตาม
ตามมาสเปคอะไรเอาสักทีเถอะ
<laughs> มาสเปค <laughs> เชิญครับคุณผู้หญิง
อุ้ยสวยอ่ะ
ไม่น่าเชื่อใช่ไหมล่ะครับคุณ
มันโปร่งมากเลยอ่ะ
ใช่ไหมล่ะครับเพราะว่ามันเป็น Open Plan ไงครับ
อ๋อ
นี่เห็นไหม อ่ะเป็นไง
เฮ้ยชอบอ่ะ
ความรู้สึกเธอเป็นยังไงพอเข้ามา
นิวว่ามันแบ่งฟังก์ชันได้ชัดเจนมันจะมีมุมของ ของการรวมตัวกัน
อืม
ของการแยกไปในโซนทำงานโซนคือมันมีให้นั่งหลายโซนมากเลยอะ
อืม อืมแต่ความรู้สึกแรกจริงเธอรู้สึกว่ามันกว้างแล้วก็มันโปร่งถูกไหมเพราะว่าเข้า
กว้างค่ะ แล้วก็ได้แสงจากข้างนอกเข้ามาด้วย
เห็นไหม พอมันเป็น Open Plan แล้วอ่ะมันจะเชื่อมโยงกันหมด
อืม
แต่ว่ามันจะเชื่อมโยงกับภายนอกด้วยคือเรื่องของแสงแล้วก็ตัว
ค่ะ อือหือ
Green Space ที่เขาออกแบบมาเป็นแบบ Greenery Design นี่คือ Open Plan เพราะฉะนั้นเราไปเริ่มแต่ละจุดกันเลยดีกว่าทางฝั่งนี้เป็นเหมือน
ได้ก็เห็นเลยว่ามีเขาทำเป็นโซนแบบนั่งส่วนตัวสำหรับคุยงานเหรอนี่
เพราะบ้านนี้คือเป็นบ้านตัวอย่างเราจะเอาไอเดียนี้ไปตกแต่งก็ได้ในบ้านของเราหรือว่าจะออกแบบไอเดียใหม่ก็ได้เป็นโซนใหม่ก็ได้คือชั้น1จะมี1ห้องนอนด้วยกันซึ่งห้องนี้จะเป็นห้องอเนกประสงค์ทำอะไรก็ได้และเชื่อมโยงกับพื้นที่ตรงนี้แล้วก็เชื่อมโยงกับพื้นที่ที่เราเห็นเป็นสระว่ายน้ำข้างนอก
อ๋อ อืม ค่ะ อ๋อ แต่นิวชอบตรงนี้เพราะว่า
อืม
มันเหมือนแบบทำงานไปด้วยแล้วก็ดูสวนไปด้วย
อืม
ไม่เอาห้องนี้เป็นห้องนอนเราก็ยกความเป็นห้องทำงานเนี่ยไปไว้ในนี้ก็ได้
จริงๆเราจะปิดโซนเป็นโซนลับก็ได้นะถ้าเป็นดีไซน์นะจะเป็นแบบเหมือนเป็น secret room หลอกทำเป็นผนังเรียบๆได้กรอบรูปตรงนี้แล้วก็แอบประตูเปิดตรงนี้ปุ๊บเป็นห้องลับแน
จะบอกนะคะว่าคุณ
่
peckprem เนี่ยเป็นคนชอบจินตนาการมากและสิ่งที่เขาชอบมากที่สุดคือประตูลับค่ะ
<laughs> ใช่จะได้หนีออกจากบ้านแล้วเมียไม่รู้ว้ายอันนี้ไม่ใช่หรือเพื่อนมาเยี่ยมลูกอะไรเงี้ยแล้วก็เฮ้ยมีห้องแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยแล้วข้างในเป็นห้องอะไร
อืม อ่ะถ้าสม มุตินะเป็นบ้านเนี้ยเป็นของนิวเนี่ยห้องเนี้ยนิวอ่ะจะเอาไว้สองแบบก็คือหนึ่งคือเอาไว้เลี้ยงลูกเป็นคอกเด็กห้องนอนน้องหรืออะไรเงี้ยเป็นห้องเลี้ยงลูกหรือสอง
อ่าฮะอ่า อ่า อืม
ห้อง live ห้องอัดเสียงร้องเพลง
อ่า
สตูดิโอเล็กๆเนี่ยเห็นไหมแล้วก็จะมีห้อง
ติด acoustic board ไปได้จริงๆตรงนี้ก็ทำได้แบบที่เธอบอกเหมือนกันโดยที่อาจจะเก็บห้องนอนไว้อยู่เป็นเตียงพับเข้าไปที่ผนังก็สามารถพับออกมาได้แล้วก็เก็บได้
น้ำในตัวด้วย อืม คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้เพราะว่าคนแก่ไม่ขึ้นชั้นสอง
อ่า เพราะว่าตรงนี้ชั้นหนึ่งเนี่ยเขาทำเป็น soft floor ให้เขาล้มเนี่ยตรงนี้ก็ soft floor ลดอาการบาดเจ็บของเขาได้หรือว่าลูกของเราสมมติลูกวิ่งเล่นไปอะไรเงี้ยเขาก็จะเจ็บน้อยลงในเวลาที่เขาล้มอะไรเงี้ยพอเขาโตขึ้นมาก็เป็นห้องทำงานของเขาเป็นห้องเรียนพิเศษหรือเป็นห้องเรียนดนตรีก็ได้จัดวาง
อืม
acoustic board ให้มันซับเสียงไว้
หลายไอเดียแล้วนะห้องนี้นะ
หลายไอเดียเหมือนกันนะห้องนี้นี่แค่ชั้นหนึ่งนะสุดท้ายก็ตรงนี้ทำเป็น
<laughs>
shelf โชว์รองเท้าที่เราอยากโชว์ก็ได้รวมกับ art toy เพราะตรงนี้เป็นโซนแรกของการเข้าบ้านทำเป็นมุมนั่งเล่นเล็กๆก็ได้เราทำเป็น daybed ตรงนี้ประมาณเย็นๆเนี่ยประมาณ 4-5 โมงตรงนี้แสงก็จะลงตรงนี้นั่งอ่านหนังสือนอนอ่านหนังสือฟังเพลงในมุมนี้ก็ได้ที่เป็นมุมส่วนตัวซึ่งถ้ามันปิดกั้นผนังตรงนี้แล้วอ่ะมันก็จะปิดเสียง
อืม
สมมุติว่าเป๊กดูทีวีฝั่งนู้นเธอก็จะไปนั่งชิลๆฝั่งนี้ได้เหมือนกัน
อ่า ก็ได้
แค่ห้องแรกก็สารพัดไอเดียแล้วแต่ตรงนี้ดีกว่า
ค่ะ
Open Plan ที่ตรงเนี้ยเธอลองคิดดูนะบ้านที่เป๊กเกิดเลยอะแต่ละโซนจะถูกแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนโดยที่มีประตูปิดกั้นแล้วมันอึดอัดนะ
อืมอ่าใช่อืม
นี่คือเป๊กว่ามันคือเทรนด์บ้านสมัยใหม่ที่แบบพอมันเปิดโล่งหมดแล้วอะโล่งสบายไม่อึดอัด
และนิวคิดว่า เดี๋ยวนี้หมู่บ้านจัดสรรนะเขาจะชอบทำเป็นแบบว่า high ceiling
นี่ไงตรงนี้เลยครับตรงนี้เลยครับ
ก็คือแบบนี้ แต่บางคนก็จะคิดว่า เอ๊ะ เปลืองแอร์หรือเปล่า เปลืองผ้าม่านหรือเปล่า
เออ
อย่าไปคิดนะ เพราะว่ามันทำให้เรามีความสุขอะกับการอยู่ตรงเนี้ยมันโปร่งมาก แล้วมันรู้สึกแบบผ่อนคลาย
เรียกว่ามันตอบไลฟ์สไตล์ชีวิตที่เราจะใช้ชีวิตตรงนี้ได้ทั้งวันพักผ่อนและผ่อนคลายที่สุดอะ
ที่นี่เขาแบบทำให้ชั้นหนึ่งกับชั้นสองเห็นกัน
อ่าฮะ
รู้ว่าใครทำอะไรมองได้อะไรอย่างเงี้ย
กับบ้านที่มีพูลวิลล่าแบบนี้ก็ชิลสุดๆแล้วอะ
เฮ้ยจริงด้วยมันแบบว่าเปิดได้หมดเลยเนี่ย
แสดงให้เห็น
โล่งๆเลย
เรียนเชิญความธรรมชาติเข้าสู่ตัวบ้านเราจากโซน living room เราก็มาโซน dining room
เป็นโซนที่ชอบมากค่ะ
ใช่ค่ะ
ปกติเนี่ยจะชอบนั่งโต๊ะอาหาร ไม่ว่าจะทำงานหรือว่าจะเช็ดจะอะไรชอบเริ่มที่โต๊ะอาหาร
จริงๆ
เป็นศูนย์กลางที่ทุกคนจะต้องมาเจอกันอะโต๊ะอาหาร
ใช่แล้วเป็นจุดรวมสมาธิของเธอด้วยตอบโจทย์หลายฟังก์ชันมากเป็นโซนที่มีความ Family สูงมากเราก็จะมีการมากินข้าวรวมกันในครอบครัวทั้งแบบ3 เจนมาอยู่ด้วยกันน่ะเนี่ยกำลังพอดีเลยแล้ววันว่างถ้าไม่ได้เป็นเวลากินข้าวก็แยกนั่งทำงานได้บนโต๊ะอาหาร่เชื่อมโยงกันระหว่างโต๊ะอาหารไปโซน
ใช
kitchen ไปโซนครัวแล้วก็เชื่อมโยงกับ
อืม
living room แล้วก็ที่สำคัญคือทำให้บ้านโปร่งสุดก็คือเชื่อมโยงกับสวนหลังบ้าน
ใช่แล้ว
เขาจัดวางช่องแสงไว้ทุกมุมบ้านแล้วฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นการประหยัดไฟซึ่งถ้าพูดถึงในมุมออกแบบแล้วแล้วแต่คุณจะดีไซน์เลยข้างนอก
เพราะเนี่ยเก้าอี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มีความคลีนแบบขาวๆแล้วข้างในเราจะวัยรุ่นขึ้นมาได้มีความ pop up ขึ้นมาเป็นสีเนี่ยน้ำเงินมีเก้าอี้สีม่วงแต่ในส่วนของพื้นผนังต่างๆยังคลุมโทนได้อยู่มันก็จะทำให้บ้านแต่ละบ้านที่เป็นบ้านที่ใช่ของคุณเนี่ยเป็น
ใช่ อืม
character ของคุณได้ด้วยอ้าวคุณแม่พุ่งไปโซนโปรดอีกแล้วโซน kitchen แม่ก็โปรด
ใช่ เป็นโซนที่เขาไว้เตรียม ตรงนี้เตรียมอาหาร ตรงนี้ก็เขาดีไซน์มาให้คือเอาไว้วางพวกกาแฟเบรก
จิบกาแฟยามเช้า
ใช่ บ้านคุณเป๊กเปรมโซนนี้คือจะต้องเป็นที่เก็บ
เครื่องดื่ม
ใช่ค่ะ
ครับผมก็อาจจะไม่ต้องเป็นอย่างนั้นเราอาจจะแอบไปก็ได้นะคะไม่ต้องโชว์ก็ได้นะคะพอมาถึงตรงนี้ก็จะเห็นความโปร่งเหมือนเดิมแสงก็จะเข้าถึงหมดเลยมาถึงนี่เลยแสงก็เข้าจากหลังบ้านได้ด้วยแล้วก็ความโปร่งในตัวบ้านก็ยังใช้ตัวนี้ไงทำให้โปร่งได้ก็คือตัวกระจกใสมากั้น
เอ้ยสวยละ
partition ได้ด้วย
เคยบอกไปว่าถ้ามีบ้านนะอยากได้แบบเป็นกระจก
อ่าฮะ
เวลาล้างจานแล้วมันดูเพลินอะแสงแดดเข้าส่องถึงแล้วแบบมันดูไฮจีนดีอะล้างจานหรือทำกิจกรรมมันแบบ
อารมณ์มันได้เงี้ย
มันได้
ทำอะไรอ่ะผัดไทยไฟทะลุอย่างเงี้ยเหรอ
คุณอยากกินผัดไทยใช่ไหมคะ
ครับผมขอไฟทะลุด้วยฮะ
คุณต้องทะลุนี่เลยประตูนี้ไป
ประตูนี้ไปเป็นครัวไทย
คือห้องครัวเนี่ยจะเป็นอะไรที่รกเดี๋ยวก็จะมีขวดนั่นขวดนี่อะไรเงี้ยมันไม่สวยมันดูไม่เรียบร้อยฉะนั้นการเก็บไปให้เป็นที่ที่สุดก็คือก็ต้องมีตู้อะไรพวกเนี้ยเก็บ
ใช่มันจำเป็นมากเพราะว่าเหมือนถ้าเราเข้ามาในบ้านเราไปซื้อของจากตลาดซื้อของจากซุปเปอร์ซื้อของในห้างมันมีทางเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะไม่ต้องเข้าหน้าบ้านทะลุประตูครัวมาเลยฟึบแล้วก็เอาของต่างๆมาวางตรงนี้ครัวคุณก็ไม่รกแล้วเพราะมีพื้นที่จัดเก็บที่ลงตัวครัวไทยจะทะลุไปกับโซน service ข้างหลังเนี่ยก็เป็นโซนซักล้างเป็นโซนครัวไทย
ฮะ จำเป็นมาก
เป็นโซนของ maid
อืม
ที่ให้เขาจัดการดูแลต่างๆโดยที่ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับความส่วนตัวของคนในบ้าน First class ไปแล้วเชิญ second floor มาครับผม
Second floor
ตรงนี้ดีไหมรู้สึกว่ามันเชื่อมโยงความโปร่งจากข้างล่าง
โปร่งมากเพราะว่าตัวบันไดมันไม่ทึบ
นี่ เฮ้ยอะ
มันโปร่งอย่างเงี้ยนิวชอบแล้วไอ้บันไดกระจกนี่แพงนะคะ
โอ้โหช่างสังเกต ใช่ครับผม ตรงเนี้ยก็เป็นโทน white and wood เหมือนเดิม เป็นแบบไม้ผสมกับสีขาว ก็จะทำให้มัน clean ๆสะอาดสะอาดนุ่มๆละมุนละมุนมาเจอแสงเนี่ย
ไม้สีนี้ชอบเลย อืม
โอ้โห มันก็จะรู้สึกว่าพร้อมอยากจะขึ้นบันไดทั้งวันอ่ะ เดินได้เป็น 28 รอบ
จริงเป้า
ปึ๊บลงขึ้นลงขึ้นหุ่น
ไป
fit and firm ไม่เป็นไรไม่ต้องขนาดนั้น แต่ตรงเนี้ยมันจะมีพื้นที่ข้างบนที่มันสามารถเชื่อมโยงความอบอุ่นได้ทั้งบ้าน
อ๋อ
เห็นไหมนี่เป็นพื้นที่ข้างบนที่เป็นเหมือนเป็น pocket garden ที่เชื่อมโยงจาก master bedroom แต่หันไปดูข้างหลังว้าวไหมนี่นอกจากโซนนั่งเล่นข้างล่าง
ว้าว
ยังมีโซนนั่งเล่นชั้น 2 ด้วย
อุ้ย
ก็คือถ้า เราแบบเลี้ยงลูกอยู่ชั้นบนนะเธอเราก็ให้เขามานั่งเล่นในตรงนี้ได้
น่ารัก ค่ะ
master bedroom อาจจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็มานั่ง
อุ้ยสวยเฮ้ยสวยอะอยากเข้าไปดูแล้วเนี่ย
ซี่ ทีละจุดทีละจุดที นี่ข้างบนก็ยังแบบมีโปร่งยังมีช่องแสงข้างบนที่เชื่อมมาอีก
อ่ะ
มีการกั้นกระจกไว้เพื่อให้มันแสงก็ยังเข้าถึง
อืม
แต่ก็ยังเสียงก็ไม่ออกไป เอาเป็นว่าสมมติว่าเพื่อนมาบ้านแล้วกัน สุดท้ายไปอยู่ข้างล่างเสียงก็ไม่มารบกวนเธอข้างบนเธอจะนอนก็นอนไปเลย
จริง
แต่ว่ายังสื่อถึงกันอยู่นะ ยังเห็นอยู่นะ
โทรได้
<laughs> แล้วมาตรงนี้เธอรู้สึกว่ามันโปร่งใช่ไหม
<laughs>
แล้วมันโล่งเธอรู้สึกว่าหายใจโล่งไหม
โปร่ง อืม
เธอหายใจได้ บ้านก็หายใจได้ตรงนี้ เธอเห็นกล่องที่อยู่บนฝ้าตรงนั้นไหม
อืม อันเนี้ยเหรอ
นั่นแหละเขาเรียกว่า Air plus Square ทำให้แบบบ้านหายใจได้
อ่าฮะ
เป็นเหมือนแบบตัวกรองฝุ่น PM 2.5 นี่คือตัวช่วยขนจมูกอีกทีหนึ่ง <laughs> ทำให้บ้านเนี่ยหายใจได้ สูดอากาศได้เต็มปอด สุขภาพอนามัยของเราก็จะดีขึ้นทั้งเราและลูกครับ
ค่ะ
ดีมาก แล้วฟังก์ชันของชั้น 2 ก็จะมี 4 ห้อง เป็น 1 Master Bedroom
ก็คือตรงนี้
2 ห้องนอน แล้วก็มีอีก 1 ห้องพระ
อ๋อค่ะ
ตามมา Master Bedroom ว้าว
โห
ว้าวปะ
เฮ้ยเขาแบบออกแบบสวยอ่ะ
มันก็ยังโปร่งอยู่อะเธอ มันไม่ทึบเลยขึ้นมาข้างบนอ่ะ มันก็mini penthouse แหละ เห็นแสงตอนเช้ากระทบกับต้นไม้กับสระว่ายน้ำ สุดท้ายแบบตอนเช้า เอ๊ะ จะทำยังไงนะขี้เกียจลงอ่ะ นี่มีเครื่องทำกาแฟวางตรงนี้ แล้วก็ไปจิบตรง Pocket Garden ค่ะ
โอ้โห
แล้วค่อยแบบไปเข้าห้องน้ำอาบน้ำแปรงฟัน จะออกแบบบ้านมาเป็นแบบนี้ก็ได้นะ ให้ตัว walk in closet เนี่ยมันเป็นแบบใสๆแบบนี้ เราก็จะได้เห็นแล้วก็จับชุดเลือกชุดได้ง่ายขึ้น
ของนี่ต้องแบบดู luxury มากแบบว่าอยู่ใน shop ต่างประเทศ
ตัวโชว์และชีวิตจริงนั้น
ของ <laughs> อะไรก็ไม่รู้
ก็จะไปอยู่ในโซนนี้ไงเสื้อที่เราไม่ค่อยได้ใช้อย่างเงี้ยจะเก็บตรงนี้แต่ตรงนี้เราก็จะเป็น
อืม
walk in closet ที่แขวนไว้สำหรับ everyday look เราก็จะใส่ตรงนี้ได้ทุกวัน อันนี้อาจจะจัดเป็นแบบพื้นที่เก็บของเป็นตู้ปิดหมดเลยก็ได้
อืม อ่า
ไม่ว่ากัน แบ่งฟังก์ชันอย่างดี มีโถชักโครกนะครับ มีโซน shower แล้วก็มีbathtub ด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือสิ่งที่ทำให้ห้องน้ำสะอาดก็คือ นี่ช่องเปิด ลมมันจะต้องหมุน flow และแสงมันจะต้องเข้าเพื่อทำลายล้างแบคทีเรีย
เธอชอบมากตรงที่ว่ามีประตูให้เปิดเงี้ยแล้วมันระบายอากาศได้ดีอะ
เขาถึงมี 2 ประตูไง ventilation มันก็จะหมุนอย่างนี้ฟึบแล้วก็ flow ออกพอดี
แล้ว แล้วผู้หญิงยังไงคะตากผ้า ตรงนี้ก็สามารถตากได้
เออใช่โปร่งยังไงก็ยังมีมุมปิดมีความ private ไงก็ใช้กำแพงกั้นตรงนี้เราจะใช้ยังไงก็ดีแล้วก็มีแค่ช่องลมที่ให้ลมผ่านมาได้แสงเข้ามาเลี้ยงต้นไม้ได้ด้วยตามมานี่
อันนี้ชอบอันนี้ชอบ
อีกหนึ่งโซน Green Oasis
ยังมีที่นั่งอีกเหรอ
ถ้ายามเย็นในบางวันดีๆอ่ะมันก็คงจะเป็นแบบพระอาทิตย์ตกอ่ะเธอลองคิดว่าอากาศตอนนี้มันเหมือนตอนเช้าแล้วก็มาเล่นกับลูกก่อนฉันอยู่ไหน
นอน
บนเตียงนี่คือลองมาแบบจะเหมือนจำลองการใช้ชีวิตนะถ้ามาอยู่ในโครงการแล้วเลือกบ้านที่เห็นคลับเฮาส์โอ้ย
เนาะ
บรรยากาศดีมัน grand เหมือนแบบเราอยู่ในบ้านแบบ Luxury ไฮโซปาร์ตี้และที่สำคัญเห็นไหมเราจะเห็นแบบชุด maid ปะ
อย่าบอกนะว่านั่นคือสืบสันดาน
สืบสันดาน ไม่เกี่ยวโครงการคลับเฮาส์เขาก็จะให้แม่บ้านนี่เนี่ยใส่ชุด maid อยู่แล้วน่ารัก
อันนี้เขาให้ต้นไม้จริงเลยปะ
นี่มันคือคอร์ดที่อยู่ในบ้านถูกป่ะแล้วก็ออกมาจากห้องนอนนี่คือต้นไม้จริงค่ะพออยู่ใน green space ที่เราชอบมันก็มีความสุขซึ่งอันนี้เธอแล้วแต่ว่าจะเลือกต้นอะไรเพราะว่าแสงพระอาทิตย์สามารถเข้ามาถึงตรงระเบียงตรงนี้ได้เต็มๆถ้าเป็นเป๊กเป๊กอยากจะปลูกต้นมะขามเทศตรงนี้คือใบเวลาที่มันกำลังเปลี่ยนสีอ่ะสีเขียวเป็นสีชมพูอะไรเงี้ยมันจะเหมือนแบบต้นซากุระอะไรเงี้ยมาดูพระอาทิตย์ขึ้นพร้อมกับ
โอ้
ต้นมะขามเทศแล้วก็แบบจิบชาแล้วก็มีมุมที่แบบเก็บอุปกรณ์ทำสวนมาปลูกนู่นนั่นนี่ได้เอ้ยเปลี่ยนโซนหรือจะทำเป็น glass house ก็ได้ glass house ฮะ
ถ้าเป็นนิวนะตรงนี้คือที่ออกกำลังกาย
ไอ้ยะน่าสนใจ
ลานโยคะอะไรก็ได้
นะ เออดีดีดีเธอก็ตรงนี้ปิดหน่อยเป็นกระจกใสขึ้นไปข้างบนก็ได้แล้วลมมันก็
ใช่
flow จากระเบียงมาได้อยู่อันนี้ก็น่าสนใจสุดยอดสมเป็นภรรยาฉัน
ใช่มันคือ แหว
มุมห้องพระที่ไม่ใช่ห้องพระก็ได้
หนึ่งอย่างที่เราจะซื้อบ้าน concern มากเลยคือการมุมไหนที่จะเอาวางพระพุทธรูปอะไรเงี้ยแต่ที่นี่เขามีให้เลยเป็นห้องสำหรับนั่งสมาธิหรืออะไรเงี้ยไม่ต้องการห้องพระก็สามารถเอาเป็นห้องเก็บของห้องเก็บกระเป๋าเดินทาง
หรือฟิตเนสที่ระเบียงเมื่อกี้จะมาไว้ตรงนี้ก็ได้
มาฟิตนี่โอ้ยห้องนอนสำหรับหนึ่งคนแบบเพื่อนได้ชั้นนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีห้องนอนอีก2ห้องก็คือห้องนั้นกับห้องนี้
ก็เหมือนเป็นห้องลูกไงที่บอกเป็นห้องลูก
เหมือนเป็นห้องลูก
ถ้ามีลูก2คนครบพอดีเลยแต่ถ้ามีลูกคนเดียว
ก็ห้องนี้ก็จะถูกไปทำเป็นห้องอะไรก็ได้คือห้องอเนกประสงค์อยู่แล้ว
ฟิตเนสไง
เป็นอย่างเงี้ย ห้องครัวไหม
เอาครัว
เอาห้องครัวเลยปะ
ให้มันเป็น private ไปเลยให้เช่าบ้านสมมติซื้อบ้านหลังนี้มาแล้วแล้วก็
แบบ
Airbnb เฉพาะชั้นล่างตรงนี้ก็ทำเป็นครัวปล่อยให้เช่าข้างล่างครับ
นี่คือความคิดผู้นำครอบครัว
นี่คือจำลองแล้วว่านี่คือบ้านเราแล้วเป๊กก็เลยทำตัวให้เป็นเหมือนแบบนี่คือตัวเราที่อยู่กับเธอในเวลาอยู่ในบ้าน
นอนแล้วตอนเนี้ยนอนแล้ว
สบายๆผ่อนคลาย ได้เหรอ
อ๋อใช่เดี๋ยวมีภาพให้เห็นด้วยว่าการนอนพื้นของเป๊กเนี่ยมันจะมีสเต็ป
ไม่ต้อง เอาดีๆสมมติว่าถ้าเป็นห้องลูกชายเราก็จะจัดแบบไหนได้เห็นไหมตรงนี้ก็จะมีช่องแสงเข้ามาทุกห้องคือไม่อึดอัดในบ้านหลังนี้
มีห้องน้ำในตัว
นี่คืออีกห้องหนึ่งลูกชายแล้วแต่ดีไซน์เลยว่าจะชอบแบบไหนแต่เข้ามาแล้วอ่ะไม่อึดอัดสักห้องเลยเพราะนี่คือเป็นช่องเปิดทั้งแสงแล้วก็ลมเข้ามา ข้างบนถือว่าฝ้าสูงทำให้รู้สึกว่าห้องโปร่งนอกนั้นจะจัดยังไงแล้วแต่พื้นที่เก็บของบานทึบหรือบานโปร่งก็ได้
<laughs> ของลูกของลูก
ก็มา ปลอมเป็นลูกเฉยเลยอ่ะห้องนอนนี้เขาออกแบบเป็น
ของลูก
built-in มันจะได้จัดการเป็นแบบระบบระเบียบแต่ถ้าคุณอยากจะวางแบบลอยตัวก็ได้ก็คือแค่วางแบบทีวีเป็นชิ้นหนึ่งแล้วก็ตู้โต๊ะต่างๆนะให้ห้องโล่งๆก็ได้แล้วแต่เลยว่าใครจะออกแบบห้องแต่ละห้องอย่างไรนะครับและที่สำคัญก็ห้องนี้ก็มีห้องน้ำในตัว
อือหือ อ่า
ตอนนี้คุณนิวนำแล้วครับไปที่คลับเฮาส์ไปดูกันว่า เป็นยังไงบ้าง คลับเฮาส์มันแบบเหมือนคฤหาสน์ยิ่งใหญ่อลังการสระว่ายน้ำถ้าสระว่ายน้ำบ้านเรามันเล็กนี่สระว่ายน้ำแบบ
อืม
ยาวๆเลย
วันนี้ดู
ตี stroke ผีเสื้อไปเลยอันเนี้ย
บรรยากาศดีมากสระว่ายน้ำกว้างกว้างมาก
กว้างมากจริงๆแล้วก็คลับเฮาส์ข้างในใหญ่มากก็คือจะมีโซนแบบฟิตเนสใช่ไหมเพื่อออกกำลังกายแล้วก็เดินเข้าบ้านกันไปหรือจะวิ่งรอบหมู่บ้านก็ได้สภาพแวดล้อมดีแล้วก็ปลอดภัยเพราะโครงการเนี่ยควบคุมด้วย Triple Security System ครับตรวจสอบติดตามตรวจตราแขกที่เข้ามาในโครงการทุกคนอย่างใกล้ชิดเอ้ยเธอนี่ส่วนกลางเนี่ยก็จะมีทั้ง Passive Zone ให้ลูกบ้านมาพักผ่อนชิลๆและมี Active Zone ด้วยนะเป็นสนามเด็กเล่นมีเครื่องเล่นสำหรับเด็กให้ space ได้เล่นด้วย สระว่ายน้ำพอมามองมุมคลับเฮาส์มองออกไปกว้างจริงๆแล้วพอมองออกไปมันก็เป็นพื้นสนามหญ้ากับบ้านที่มีแบบโทนสีขาวเหมือนกันหมดนี่คือ Greenery Design ที่แบบโทนสีขาวตัดเขียวแล้วก็มองเห็นฟ้าที่มันเปลี่ยนไปทุกวันตอนเย็นเป็น
อืม
vanilla sky ที่แบบสีชมพูอมส้มอมม่วง
อืม
ชิลมากฟินมากมุมนี้ก็เหมือนกันในมุมของคลับเฮาส์
ค่ะ นิวชอบมาก
คุณผู้ชมชอบต้นไม้จังเลยทำไมเธอเข้ามาทำไมเธอ
ใช่ คือ
ถึงรู้สึกว่าชอบ
ต้นไม้เนี่ยแสดงถึงพลังแห่งความอบอุ่น
โอ้โห
ยิ่งถ้าโครงการไหนมีต้นไม้ใหญ่ๆแล้วก็ต้นไม้เยอะเนี่ยคืออยู่ร่มรื่นแน่นอน
เขาก็ช่างออกแบบให้มันเชื่อมโยงกับธรรมชาติทั้งหมดจริงแม้กระทั่งคลับเฮาส์ก็ตาม
ค่ะ
แล้วก็ยังผสมกับความที่ modern สีแบบ copper มาประกอบร่างอยู่ด้วย
สีทอง อ่าฮะ
ทำให้คลับเฮาส์มีความน่าสนใจแล้วก็มีความ modern ขึ้นมา
เธอรู้ไหมว่าคนอย่างนิวอ่ะใช้คลับเฮาส์ตอนไหน
เล่นฟิตเนสเหรอ อ๋อตอนประชุมเหรอ
ไม่ใช่
ตอนเดินตอนคุยโทรศัพท์
ตอนเดินคือตื่นเช้ามาเราอะตื่นพร้อมลูกไงตอนเช้ามักจะเอาลูกมาเดินเล่นตอนเช้าอะไรเงี้ยในหมู่บ้าน
อ่า ใช่ใช่ใช่
แล้วซึ่งดูบรรยากาศตรงนี้แล้วเนี่ยน่าเดินมากๆและจะเดินตอนเช้ารับแสงแดดเช้าหรือว่ามาสนามเด็กเล่นตรงนั้นอะตอนเย็นเงี้ย
อืม อืม
ก็แบบดูเป็น vibe ที่ดีมากๆเลยค่ะ
ฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของเราอีกหนึ่งพื้นที่ที่รู้สึกว่าได้มาเดินเล่นกับลูก
ค่ะ
ฉะนั้นถือว่าตอบโจทย์ครอบครัวขยายของเรามากครับคือ3 เจนใช่ไหมจะมี4ห้องนอน5ห้องน้ำในบ้านที่
ค่ะ
modern สะอาดสะอาดข้างในเราจะตกแต่งเองแบบไหนก็ได้ตอบโจทย์มากๆ
อือหือ และสิ่งที่ชอบมากในย่านนี้ก็คือมี ห้างสรรพสินค้า
ใช่ นี่เชื่อมโยงติดกันเลยนะ อะไรนะ
ใช่
โรบินสันไลฟ์สไตล์อยู่ตรงนี้เลย
ใช่ใกล้ๆเนี้ยก็จะมีโรงเรียนด้วยที่นิวลองดูอยู่ที่นี่ก็ครบจบลงตรงนี้เลย
ใช่เถอะที่นี่เขาตอบโจทย์ทั้งฟังก์ชันบ้าน ทั้ง Facility เนี่ยก็ครบครันทำเลนี่ก็มีศักยภาพ แถมราคาก็ตอบโจทย์สุดๆ 14-25 ล้านอ่ะโครงการบ้านใหม่แกะกล่องใน range ราคาแบบนี้มันมีไม่เยอะแล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจและอยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถถามมาได้ที่ Land and House ได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 1198 ครับ หรือว่าเว็บไซต์ที่ขึ้นมาอยู่ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ถ้าเห็นแล้วเป็นโครงการบ้านที่ใช่ไหมครับสำหรับมัณฑนาณราชพฤกษ์
อือฮึ ใช่รักมาก
ถ้าใช่ เดี๋ยวลองไปคุยเขาอีกทีหนึ่ง จะตกลงปรงใจยังไง แต่ก็จะพาไปหา
<laughs>
choice ใหม่ๆ เรื่อยๆ ว่าครั้งหน้าจะมีบ้านที่ใช่แบบไหนอีกหรือว่านิวสนใจอยากดูแบบไหนอีก
อือหือ
ก็คอยติดตามแล้วกันครับ เราจะพาไปอยู่ที่ใช่ แล้วก็ไปที่ชอบกับ specspace ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์กันด้วยวันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย
บายค่ะ